เอาเรื่องทริปหน่อย ล่าสุดเพิ่งกลับมาเนาะ
อ๋อทริป
ทริปอังกฤษ เป็นยังไงบ้างคุณ
สนุกดีค่ะดูเป็นทริปที่มีปัญหาเยอะดีแบบ
เออ
ครบทุกอย่างเลยแบบ เก้าอี้พังบ้าง
โทรศัพท์
กระเป๋าเรา
เออ
ไม่มาส่งบ้างไม่มีเสื้อผ้าใส่
โอ้ อุ้ยเหรอทั้งคู่เลยเหรอ
หนูคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็ ก่อนจะกลับทริป พี่เล็กโดนล้วงกระเป๋า
ลงมือถือไปอีก
เออใช่โดนล้วงมือถือ
อืมก็คือว่าเป็นทริปค่อนข้างสู้ชีวิตทรหดเหมือนกันเนาะ
ก็ดูได้เรียนรู้เยอะดีว่าแบบถ้าของหายเราต้องไป
เออ
lost and found ตรงไหนถ้าโทรศัพท์หายเราต้องไปแจ้งความยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า
พี่เล็กอันนี้คือหายที่ไหนอะหายที่
หายที่ อังกฤษค่ะที่โคเวนต์การ์เด้น
อ๋ออังกฤษก็เออ
โซนนั้น
คือจริงๆทางโซนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโจรอะไรเงี้ยมันเยอะอยู่แล้วคือพวกเราไปคือด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วไม่รู้หรือว่ายังไง
เรามาระวังอยู่แล้วค่ะ
เออ
พี่เล็กคือเรามาระวังที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีละเอียดยิบย่อยแหละก็ให้นางหรือว่ารอฟังนางหรือว่านางพูดไปแล้ว
อืม เออแล้วเครียดไหมอ่ะเพราะมันเจอปัญหาเยอะเหลือเกินอาทิตย์เนี้ย
เครียดหนูว่าสงสารสงสารเขาที่แบบ
อืม
เห็นหน้ารู้เลยว่าแบบ
จ่อยเลยเหรอ
ตาแบบ
เออ
ตาลอยอ่ะตัวลอยตัวเบาเดินแบบทำไงดีอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเขาก็สติดีมากๆที่แบบ
อ๋อ เหม่อเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องทำอะไรก่อนอายัดก่อน
อืม
หาไฟล์มาไอโฟนเลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วเจอไหมไฟล์ไหมไอโฟน
เห็นค่ะยังอยู่ในอังกฤษแต่ว่าตำรวจบอกว่าออกนอกอังกฤษไปแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยโอเคแต่ ก็
อืมตัดปัญหาเนาะ
เป็นเรื่องของตำรวจไป
เออเออ
ตอนนี้ ความหวังเป็นศูนย์หรือว่ายังไง
ไม่ยังไงก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เรื่องที่นู่นเด็กๆทุกคนที่แบบว่าเรียนที่นู่นเนี่ยเขาก็จะบอกทุกคนว่า
อืม โดนกันตลอด
ของหายยังไงก็ไม่ได้คืนถ้าที่อังกฤษ
อืมอืม
มีแบบว่ามีแอบกังวลอะไรไหมพี่เล็กเขา
เออ เออเขาไม่แอบกังวลไหมมีงงมีงานในมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็มีกังวลว่า iCloud หรือว่าโทรศัพท์เขาจะแบบหาอะไรข้อมูลไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อย่างแต่ว่าเรื่องแฮ็กเรื่องอะไรคือเขาก็สามารถแบบอายัดอะไรหมดแล้วเนาะทุกช่องทาง
อายัดหมดแล้วค่ะเพราะว่าได้ซ้อมอายัดบัตรแรกไปแล้วเพราะบัตรแรกทำหักไปแล้วก็เลยแบบเออนั่นแหละฮะ
เออ อ่า อ๋อเหรอ อ๋อคือทริปนี้มันมีรอบซ้อมรอบจริง
ซ้อมจริงมีหมดเลยมีให้แบบได้รันตลอดเวลาแล้วเราก็บอกตลอดว่าพอแล้วเนาะแบบเออพอแล้ว
โอ้ครบสูตร หมายความว่าพอแล้วไม่ไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ไม่พอ พอแล้ว ปัญหาพอแล้วอย่างเงี้ยอย่าพอแล้วไม่เอามาแล้วอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วท
เออ
เออ
ริปนี้ได้ความสนุกความหวานความน่ารักอะไรบ้างไหมลูก
มันก็ได้เห็นแหละค่ะว่าพอถึงในสถานการณ์ที่มันแบบ
อืม
หาเหรอ
มีปัญหาจะแก้ไขปัญหากันยังไงมีใครแบบโลกประมาณไหนบ้างมีใคร panic ขนาดไหนบ้าง
อ่า ใคร panic สุด
ก็
ใช้สติดีกว่า
อืม
เอาคน
จริงๆอ่ะทุกคนสติดีหมดเลยอ่ะ
เออ
อาจจะเป็นเราที่แบบสติไม่ค่อยดีอยู่คนเดียว
แต่เราไม่แสดงอาการเหรอ
เราแสดงอาการคือไม่อยากให้เขาเครียดแหละเล่นตลก
อ่า
จนตำรวจไม่เชื่อว่าของหาย
นั่นไง
อ่านั่นไงติดเล่นไปอีก
ยืนหัวเราะกันอยู่ห้าคนอยู่ในโรงพักอย่างเงี้ยแบบเพราะเรารู้สึกว่าเออเขาเครียดกันแล้วเราก็ไปเล่นตลกไป
เออ เออแล้วเคยคิดไหมอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ตำรวจไม่อยากตามก็ได้
ไม่ทุกคนไม่มีเคสไหนใครตาม
แจ้งความเท็จ
เออ
เลย
เออเออ
เรา เคยของหายมาเหมือนกันก็ไม่ได้โดนตามเลยก็ไม่ได้คืน
เออโซนนั้นไม่ได้คืนหรอก
อยู่แล้ว
อืม
คือกระเป๋าเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
อะไรนะ
กระเป๋าเราอ่ะ
กระเป๋าเราที่มันหายไปก็ไม่ได้เหมือนกัน
กระเป๋าเราอ่ะ3 วันถึงได้ของคืนเพราะว่าต้องส่งกลับมาแล้วก็ใส่ของแม่ไปก่อน
อืม อ๋อ
หลวมๆไป
อ๋อมียืมเสื้อพี่เล็กใส่ไหมคะ
อ่า
ไม่ยืมค่ะเพราะว่าเราช็อป
อ่
เออ
ขอแม่เลยซื้อใหม่เท่านั้นแม
า น่
มันของหายแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะเราแต่เราต้องมีรูปลงสวยๆนะอะไรเงี้ย
ี่ อ่า
เออก็ซื้อเลย
เข้าร้านเลยค่ะ
นี่ คือโกยเลย
อยาก
โกยเลยทุกช็อป
ซื้อมาเข้าสามช็อป
อ่า
สามถุง
โห
แต่ก็ยังละชุดอย่างละชุดเพราะว่าเราหนาวเราไม่ขี้หนาวแต่มันเป็นชุด
เออ
summer อะไรเงี้ยมันก็แบบ
อ่าอ่า
ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
เออ
แล้วทริปนี้คุณแม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
อะไรนะคะ
ทริปนี้ได้แม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
เห็นอะไร
โอ้โห
นิสัย
แปลก
เออนิสัยใจคออะไรเงี้ย
เห็นนิสัยเห็นเออ
ๆก็เห็นแหละเขาก็ได้เห็นว่าเป็นคนค่อนข้างมีสตินะ
อืม เขาให้ผ่านไหม
แล้วก็
เออ
ฮะ เมื่อเทียบกับเราเขาโว้ยมีสติกว่าเราเยอะ
เออ
อืม
แม่ว่าไงแม่โอเคเลย
แม่ก็ไม่ว่าไงแม่ก็ว่าเอ้าตายห่าแล้วของหาย
เออ โอ้โห
มันแบบมันนะ moment นั้นน่ะมันคือแบบตกใจด้วยหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ก็ได้แต่สงสารนะเพราะเราก็แบบทำอะไรไม่ได้มากกว่าที่แบบ
เออเออ เออ เออ
ไปโรงพักเถอะอะไรเงี้ยเออ
อ่าแม่ก็เอ็นดูเนาะ
แม่ก็เออ
แม่ก็เอ็นดูว่าแบบเป็นคนที่ระวังตัวที่สุดในทริปแล้วบอกทุกคนว่า
แต่ว่าโดเออ
เธอระวังกระเป๋าเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าสินี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ตัวเองโดนเองนะ
หายคนแรก
เออ
น่าสงสารอยู่
จริงสงสารมาก
ก็กลับมายมไหมสำหรับพวกเรา
เหนื่อยไหมเหนื่อย
เพราะเจอหลายอย่างเหลือเกิน หนึ่งทริปหลายล้านเหตุการณ์
มันหนูว่ามันเกินยมอ่ะเหมือนแบบมันได้ทำใจอยู่ในทริปนั้นจนพอกลับมาไทยแล้วเรารู้สึกว่า
เออ เออ
เย่กลับไทยแล้วอย่างเงี้ย
เออเออกลับบ้านเกิดเมืองนอน
กลับบ้านเกิดกลับเถอะมันจะมีไม่มีเอาละพอแล้วนะอะไรเงี้ย
เออเออ
ขากลับเราก็ยังมีที่แบบที่เก้าอี้เราทีวีพังอะไรเงี้ยเราก็แบบ
โอ้โห
มันจะเอาทุกอันเลยเนาะอะไรเงี้ยก็เลยเก็บคิดว่ากลับไทยมาขอทำบุญ
เออเก็บทุกเม็ด เออ
เปิดหาทริปทำบุญเถอะไม่ต้องเที่ยวละ
ล้างหน่อย เออแต่ว่า
คิดว่าเออ
ไม่รู้จะโทษอะไรแล้วโทษเรื่องโชคชะตาไปเลย
จริง
อืม
อยู่นู้นก็ไหว้พระแต่ว่าน่าจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ อ่าไม่ถึงอีก
ก็เลยแบบไม่ถึง
ก็ไม่ทันได้เปิด translate ไม่มีล่ามแปลอีก
ก็แบบได้แต่ please please thank you อย่างเงี้ย
อ่า ท่านก็ไม่เข้าใจไง
ท่านก็ไม่เข้าใจอีกเลย
เออ องค์เทพสามตาเลยไม่โดนใจเลย
ใช่ปั๊บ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 
คิดว่า
อ่ะแฟนทริปไหนทริปไหนไปเมื่อไหร่ลูก
เออ
ยังหรอกค่ะยังอีกสักพักแหละเพราะยังไม่ว่างยังไม่มีเวลาได้
พักก่อน
jet lag เลยตอนเนี้ย
อ่
โอเค
ทำงานสุด
า เป็น
แต่ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหม
ๆเข็ดแล้วแหละอังกฤษอ่ะ หาประเทศอื่นดีกว่าเออ
ไปประเทศอื่นดีกว่าที่ปลอดภัยหน่อย
ใช่แบบ ฮ่องกงฮ่องกงไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ
ไปที่ง่ายๆบ้างเนาะ
ไม่ไปแบบ feel ชนบทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อชนบทอ่ะไม่มีปัญหาเลยพี่
เออ
ในเมืองอ่ะสุดๆ
น่ากลัวสุด
อ๋อ
อืม
อื
คนมันเยอะเนาะ
ชนบทเราก็แบบเฮ้ยล็อกหน้าต่างนะนั้นไม่มีเลยมีแต่แกะมีแต่กระต่ายมันคงเข้าบ้านเราหรอกอะไรเงี้ยเออ
เออ เออเออ เออ <laughs> อ่ะก็พักไปก่อนเนาะยาวๆมีเวลาค่อยไปเที่ยวใกล้ๆเอา
ใช่พักก็ยาว ตอนแรกว่าจะไปชุบตัวอยู่อังกฤษกลับมาผิวขาวแน่นอน
อ่าเป็นไง
ดำเลยอะแบบไหม้
ทำไมแดดแรงเหรอ
เลยอะแดดมันอยู่กรุงเทพ
เอาเหรอเอาแล้วเธอไม่ทากันดงกันแดด
ทาก็ไม่ช่วยค่ะ
เหรอ
ต้อง APS 100อย่างเงี้ยถึงจะอยู่
อ๋อหรือว่าต้องรอครีมกันแดดเข้าก่อน
ถ้ามีก็ดีนะคะ
เออ
แต่แบบมันร้อนมากอะไม่มีอะไรมาสู้ได้เลยอะไรเงี้ย
เออ เออเกรียมแล้วเขาไม่ดูแลเราเหรอพี่เล็กไม่กางร่มเอาเสื้อคลุมแบบ feel แบบ
ไม่มีเวลาหรอก
full house
ลำพังโทรศัพท์เขาหายเขาก็เศร้าแล้ว
อ๋อให้เขาประคองชีวิตตัวเองก่อน
ให้เขาดูแลตัวเองดีกว่าแต่เขาก็ดูแลเราเต็มที่แหละค่ะเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ เราเป็นสายลุยอยู่แล้วอะเนาะ
ลุยสุดๆแทบจะไปตีฝรั่ง
เออ
โอเคทำไมอะเรื่องอะไรอะ
เหรอ
มันก็แบบนั่นแหละของหังของหายอะไรแล้วก็แบบทำไมอะไรยังไงอีไหน
เออ เออ
มันคนไหนมันทำไมอะมันไม่ยังไงอะอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
ก็ใส่บูอยู่แล้วเนาะ
เออ แต่ไม่เจอตัวถ้าเจอก็จะ
อืมจัดการเนาะนี่ ดีดอะไรไปกี้
องค์เทพสามตามาโดนใจ
ตามมาโดนใจเออต้องขอองค์ท่าน
ใช
อั่นเป็น